และแล้วก็ถึงเวลาที่ท่านผู้นำจะต้องไปเคลียร์ใจกับท่านแม่ทัพบรรยากาศตึงเครียดระดับพอใช้แต่ท่านแม่ทัพก็เป็นลูกผู้ชายไม่ได้ติดใจอะไรท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายของแฟนคลับที่กำลังเข้ามาให้กำลังใจอยู่นั้น จู ไม่มาจากไหนเนี่ยนี่ไม่จากฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าเนี่ยขอโทษค่ะท่านนายกไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรแค่ไม่ใช่อาวุธของศัตรูซะหน่อยเฮ้ยไม่หลุดว่ะฮะใครหลุดจากพรรคเหรอไม่ใช่คนไม่ไอ้นี่อ้าวเหรอสงสัยไม่อยากถามผู้นำแบบแนบเนื้อแต่ดันถามแรงไปหน่อยในยุคที่แรงกระแทกไม่อาจทำลายความมั่นใจผู้นำยังเลือกที่จะยิ้มได้แม้ว่าไม่จะโขกใส่หัวก็ตาม